สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินมะม่วงนำกัน ต้อยยาก มันหก มันหก นี่ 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 ได้หลายแล้วจ้ะ ได้หลายแล้ว แต่บ่ได้ต้อยให้เบิ่ง มันหก กว่าสิได้ กว่าสิได้มะม่วง กว่าสิได้มะม่วง มาเด้อ มาเด้อ มากินมะม่วงนำกัน มาเด้อจ้า มากินมะม่วงด้วยกัน งามงามงาม สุกกำลังหวานเด้ น้ำดอกไม้กะหวานคัก ถ้าต้อยกะสิหลุด เบิ่งเขาเจ้าเก็บอัน เบิ่งลูกเก็บมะม่วงพอเด้อ งามงาม ได้หลายหน่วยอยู่จ้า หลายหน่วยอยู่ หลายหน่วยอยู่
แม่สิเอาไม้มาอัน
นี่ไปกะหลุดไปนำได้ไม้ก็ได้ เพราะว่าบ่มีไม้
มดส้มหลาย
ๆ มดอันห้างมดนะหลายคัก ห้างมดแบบหลาย น้องฟ้าซื้อแล้วบ่น้ำยาล้าง แล้วสรุปเมือแล้วบ่เมือ
เอาเมือมื้ออื่น
โอ้ เมือมื้ออื่นก็พอเดี๋ยวเพื่ออาบน้ำนี่นะ กระเป๋าแม่มานะ เอาเข้ามาหุงเขาจะแล้ว
มด มด มด
เอาจะหายไปใส่แล้วหน่อยนึง
จิ๊บ มะม่วงที่สวนยายจ๋า สวยงาม สวยงาม
ก็จะบ่เห็นว่ามันม่วง เข้าอยู่บ่พูดหลายมันก็ดี
อุปกรณ์สอย ข้างล่างเป็นสระด้วยจ้ะ ตกลงไปนี่ก็ นี่
งามหน่อยนี่นะ ไปทางไหนแล้ว ตกแล้วบ่
ยังได้ล่ะ
ไปทางใดแล้ว มันงามเลย โอ้ย นี่ แม่นี่แล้วสิตกในงูด
<laughs> เออเบิ่งบักม่วงบักม่วงบักม่วง ป้าดปานห้อยไว้ ปานเอามาห้อยไว้ คนนะ เต็มต้น
แมงวันเถอะเด้ มักม่วง มักม่วงที่ประจาอันนั้นล่ะ เดี๋ยวเซเบิ่งแต่อันนี้เหลือส่วนหน่อยแล้วเนาะเพราะว่าแบ่งปันกันกินผู้ละอันนั้นไปแล้ว อัน
เอาไปแบ่ง
มาย่าปลามาย่ามา ก็แบ่งให้ซิมว่ามันย่าก็ว่าโอ้ยเพิ่งเป็นเห็นเป็นปีนี้แม่นเพิ่งเป็นปีนี้แหละเพิ่งเป็นปีนี้ แล้วก็ลากไปเลาะเบิ่งมะม่วงแล้วก็อันนั้นโลดเลาะ